ไอ้บิทิชิโน่รุ่นเนี้ย ทั้งสวิตช์ทั้งปลั๊กเลย มาเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ ไม่คิดถึงคนใส่เลยมันจะใส่ยังไงเนี่ย โดยเฉพาะสวิตช์ ดู มาเป็นชิ้นเป็นอันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใส่กันดูนะ ว่ามันใส่ยังไง สวิตช์บิทิชิโน่ยี่ห้อบิทิชิโน่รุ่นอะไรเนี่ย liwingnow หรือเปล่า Made in Italy
เหรอ บ่ได้ไปไหนดอกวันนี้
สวิตช์เราก็จะใส่จาก ข้างหน้าเข้าไป
วันนี้บ่ได้ไปไหนดอกก็เลยโทรหา
แบบนี้ หันตัวหนังสือขึ้น หันตัวหนังสือขึ้นบน แบบนี้
พ่อเด้ พ่อเด้
แล้วก็อันนี้มาที่นี่มา ถึงเวลาประกอบหน้ากากแล้ว
ก็เลยโทรหาที่ทางอ่านอันนี้อยู่
อันนี้เป็น บิทิชิโน่ liwingnow เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยเนี่ย Connected บิทิชิโน่ เข้ามา อันนี้รหัส 00 รหัส 00 อันนี้รหัส 01 01 มีขีดตรงกลาง 00 ไม่มีขีด ใส่แบบนี้ ปิด ใช้รหัส 00 เป็นตัวปิด แล้วก็รหัส 01 01 เป็นตัวปิดเปิดสวิตช์ หันทางไหนก็ได้ ก็จะกดได้แค่ ตัวกลางตัวเดียว แล้วตัวนี้เราก็เอาไปใส่กับบล็อกไฟเราที่เราฝังไว้ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นเงี้ยงอยู่ เป็นเงี้ยง ให้เกาะกับตัวนี้ มี4รูเหมือนกัน เราก็ใส่ พอเราเอาตัวนี้ไปใส่ กับบล็อกไฟแล้ว เราก็เอาตัวหน้ากากนี้ครอบเข้าไป กดปึ๊บ ก็จะได้เป็นแบบนี้ กดเปิดกดปิด แบบนี้ อันนี้สำหรับสวิตช์ ส่วนของปลั๊กนี่ก็มาเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกัน มาเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกัน เชื่อม Wi-Fi ได้เหมือนกันหรือเปล่า เชื่อม Wi-Fi แบบไหนเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย อ่ะช่างมันก่อน อันดับแรกเราก็เอาตัวหนังสือขึ้นเหมือนเดิม ยี่ห้อบิทิชิโน่ขึ้น แล้วก็ เอาปลั๊กใส่จากด้านหน้าเข้าไปแบบนี้ครับใส่จากด้านหน้านะก่อน ปึ๊บ ส่วนหน้ากากจะมีตัวนี้ มาให้แล้วก็แถมตัวนี้มาให้ ตัวนี้ แกะออกไอ้ตัวนี้ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับเนี่ย
เดี๋ยวแขน
ไอ้ตัวนี้แปะจาก แปะข้างบน อย่างนี้ ไอ้ตัวนี้แปะข้างล่าง อย่างนี้ ก็เหมือนกับสวิตช์เมื่อกี้ครับ เอานี่ไปใส่ตรงผนังแล้วก็เอาแง่งนี้ไปเสียบ ปลั๊กก็จะเป็น เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ สวิตช์กับปลั๊ก รุ่นนี้ บิทิชิโน่ liwingnow